ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ หม้อเพิ่มไฟ Step Down Transformer ของแบรนด์คอมสันนะครับ ตัวนี้ เป็นดูรูปลักษณ์ภายนอกก็จะมี หน้าจอ หน้าจอที่เป็นจอใหญ่เลยนะครับของคอมสันแล้วก็มีลูกปลั๊กให้มีเบรกเกอร์ ตัวนี้เป็นรุ่น สามสิบ แอมป์นะครับ เบรกเกอร์ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบสอง แอมป์ รูปลักษณ์แข็งแรงครับกล่องหนา ด้านหลังฟังก์ชันก็มีให้ มีปลั๊กอยู่สองตัว แล้วก็มีทาง Output ก็เป็น Binding Post ให้แข็งแรง Input ก็เป็น Binding Post ให้ แล้วก็จะมี Power Plug ให้ สะดวกสบายในการใช้งาน ทีนี้ผมจะลอง ป้อนไฟเข้าให้ดู ว่าจะ step ไฟยังไง โดยใช้ ตัว power plug ตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ เปิดเบรกเกอร์ อ่าในตอนนี้ไฟตกอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ อันนี้เราก็จะดึงขึ้น ในขณะที่ดึงขึ้นเนี่ย ในขณะที่เรา selector ขึ้นไปเนี่ย โดยปกติ ทุกยี่ห้อทั่วไป ระบบไฟก็จะตัดไปเลยนะครับในในขณะที่เรา step เนี้ย แต่แต่เครื่องตัวนี้มันมันมันจะไม่ตัดไฟ มันจะจ่ายไฟตลอดแม้ในขณะที่เราบิดขึ้นนะครับ จ่ายไฟต่อเนื่องนะครับ ระบบไฟจะไม่โดนโดนโดนตัดไป อ่า สมมติว่าได้สองร้อยห้าสิบแล้วก็ใช้งานได้ปกติ ทีนี้เครื่องตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่า มันจะเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับ ในขณะที่สมมติว่ามันเราใช้งานอยู่บิดขึ้นมาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ แล้วก็ใช้งานปกติแล้วอยู่ดีๆไฟกระชากขึ้นมาต้นทางขึ้นมาเป็นสองร้อยยี่สิบเลย ปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ย จะต้องรีบมาบิดลง เพราะป้องกันความเสียหายจากจาก ของเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราใช่ไหมครับ แต่คอมสันรุ่นนี้ รุ่นที่ผมเรียกว่ากึ่งอัตโนมัติเนี่ย ถ้าในกรณีที่ไฟไฟต้นทางมาสองร้อยยี่สิบแล้วเนี่ย เครื่อง จะบายพาสให้ทันทีเลยโดยที่เราไม่ต้องรีบวิ่งมาบิดลง ผมจึงเรียกตัวนี้ว่า step up แบบกึ่งอัตโนมัติ ซึ่งมีเจ้าเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ทำในเมืองไทยอยู่ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าในขณะที่ไฟมาเกินสองร้อยยี่สิบ แล้วมันจะบายพาสยังไงเอาลองดูนะครับ เอาเลยครับ อ่า ตอนนี้ไฟต้นทาง มาสองร้อยยี่สิบเอ้ยมา มาเกินมาเป็นเท่าไหร่เมื่อกี้ สองร้อยสามสิบห้า เครื่องตัวนี้มันก็จะบายพาสให้ทันทีเลย จึงผมถึงเรียกว่าตัวตัวนี้เป็นเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า ปัญหาเวลาเราใช้เครื่องเครื่อง step down ตัวเนี้ย step up ตัวเนี้ยปัญหาทั่วไปก็คือเวลาไฟเกินต้องรอมานั่งรอเพื่อจะบิดลงใช่ไหมครับ เพื่อป้องกันความเสียหาย แต่ตัวเนี้ย มันจะตัดบายพาสให้ทันทีเลยบายพาสให้เป็นไฟตรงที่ที่สองร้อยยี่สิบเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลว่าถ้าใช้เครื่อง หม้อเพิ่มไฟรุ่นนี้แล้ว ต้องมานั่งรอมานั่งจ้องว่าเฮ้ยไฟเกินหรือยัง ถ้าไฟเกินต้องรีบไปบิดลง อันนี้ไม่ต้องครับ มันจะบายพาสให้ทันทีเลย ก็คือ คอมสันรุ่น กึ่งอัตโนมัติรุ่นนี้ มันจะมีตั้งแต่ สามสิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์ หกสิบ แอมป์ แปดสิบ แอมป์ หนึ่งร้อย แอมป์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ เราใช้ลวดทองแดงแท้นะครับ ทองแดงลวดทองแดงที่รีดสั่งรีดมาจาก เขาเรียกว่าลวด อาบน้ำยา ทนความร้อนได้ สองร้อย องศา สั่งรีดพิเศษนะครับ จากเยอรมัน ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อ กับตัวแทนจำหน่ายของคอมสัน ทั่วประเทศเลยนะครับ ลองสืบถามราคาดูได้ รูปลักษณ์แข็งแรง พร้อมใช้งาน ใช้งานสะดวกสบายมีพัดลมระบายความร้อนให้ด้วย ก็ประมาณนี้ครับ คอมสัน step up down transformer มา